ละคร skura เรื่องเปรตในต้น พ่อแม่ผมขอตังค์หน่อย ขอลูกขอตังค์ไปทำอะไรเหรอ นี่พ่อแม่ทำอะไรเรื่องของผม เออ เฮ้ย ขอตังค์แค่นี้ก็ไม่ได้ อืม แกก็อีกคนนะน้องสาว ฉัน ปาร์ตี้กับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยขโมยตังค์มาได้ก็ดี ว่าแต่ค่ะ ฉันนี่ เป็นไรหรอก รถเสีย โอ้ย โอ้ยรถเสีย งั้นฉันไปเอามอไซค์มาก็ได้ หลังจากที่เธอนั้นกำลังจะเดินข้ามถนนนั้นเฮ้ยรีบๆสิ เอามอไซค์ดีกว่า ระหว่างที่เธอกำลังข้ามถนนนั้นว้า เธอได้ประสบอุบัติเหตุโอ้ย เธอนั้นได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากการถูกรถชน แต่ด้วยผลกรรมของเธอ นั้นเธอจึงได้ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันหิว ทำบุญให้ฉันหน่อยช่วยด้วย ช่วยด้วย พ่อแม่คะนี่มันตัวอะไรคะหนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตัวสูงเท่าต้นปาล์มแน่ แม่พ่อว่าน่าจะเป็น อะไรเงาดำหรือเปล่า เปรตเปรต เปรตในต้น ฮะต้นลูกนี่ต้นกลายเป็นเปรตเหรอใช่ครับ ช่วยผมด้วย เปรตเฮ้ย ลูกเธอเป็นเปรตเหรอ ฉันอาย แทนเธอจริงๆเลย นี่ต้นหนูขออโหสิกรรมไปให้นะ ขอบคุณนะ และเปรตในต้นก็ได้เดินจางหายไป ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเปรตนายต้น